ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูอีกหนึ่งแบบฝึกนะครับ เป็นการฝึกรับส่งบอลกันธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละครับนะฮะในหัวข้อ passing and receive control นะครับ การฝึกการส่งบอลและการรับบอลนะครับ วันนี้เราไปดูกันว่าเเราจะฝึกกันอย่างไรนะครับ ตอนนี้เราไปดูจำนวนผู้เล่นในการฝึกกันก่อนนะครับ วันนี้ผมใช้ผู้เล่นจำนวน แปด คนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ก็จะมี marker สองอันนะครับ สีแดง หุ่นก็จะมี สี่ ตัวสีเหลืองนะครับ เราไปดูขนาดสนามนะครับ ขนาดสนามนั้นก็ความยาวนั้น สามสิบหก เมตรนะครับ ความยาวระหว่างหุ่นนะครับ ความยาวระหว่างหุ่นนั้นเอ่อสิบสอง เมตรนะครับ นั่นก็เท่ากับว่าความยาวของสนามทั้งหมดก็มีอยู่ สาม ส่วนก็คือตั้งแต่ marker สีแดงไป marker สีแดงอีกอันหนึ่งก็คือยาวทั้งหมด สามสิบหก เมตรนะครับ แต่ละช่วงก็จะมีช่วงห่างกันอย่างละ สิบสอง เมตรนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นความยาวของสนามหรือความกว้างของสนามนั้นขึ้นอยู่กับผู้เล่นตามช่วงอายุวัยนะครับ เราก็ดูว่าช่วงอายุวัยเขาขนาดไหน ถ้าเด็กตัวเล็กเราอาจจะย่อความยาวของสนามลงมาหน่อย ถ้าตัวใหญ่อาจจะเพิ่มความยาวของสนามเข้าไปก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับผู้เล่นตามช่วงอายุวัยนะครับ ทีนี้เราไปดูวิธีการฝึกกันเลยนะครับ ว่าเราจะเริ่มฝึกกันยังไงนะเริ่มแรกอาจจะบอกให้เขาง่ายๆนะครับ ยืนตามจุดนะครับ marker หลังสีแดงสองคนนะครับ แล้วก็ที่หุ่นอย่างละหนึ่งคนนะครับ เริ่มโดยการเริ่มจากหมายเลขหนึ่งนั้นส่งให้หมายเลขสองแล้วก็หมายเลขหนึ่งแทนที่หมายเลขสองนะครับ หมายเลขสองส่งหมายเลขสามหมายเลขสองแทนที่หมายเลขสามหมายเลขสามส่งหมายเลขสี่และหมายเลขสามแทนที่หมายเลขสี่โดยไปต่อหลังหมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขสี่ส่งต่อหมายเลขห้าหมายเลขสี่แทนที่หมายเลขห้าหมายเลขห้าส่งหมายเลขหกและหมายเลขห้าแทนหมายเลขหกหมายเลขหกส่งหมายเลขแปดแทนที่ไปต่อแทนที่หมายเลขแปดนะครับ อันนี้ก็เป็นการเริ่มเล่นง่ายๆ อธิบายง่ายๆเร็วๆให้เด็กๆเขาเอ่อได้เล่นเกมฟุตบอลเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นเราอย่าไปอธิบายจนใช้เวลานานตรงนี้จนเกินไปนะครับ เอาแบบกระชับกระชับสั้นๆ แล้วก็ให้เด็กเขาเล่นเลยนะครับ แล้วเราก็อาจจะปล่อยให้ช่วงเขาเล่นไปสักพักหนึ่งอาจจะปล่อยไปสักนาทีสองนาทีให้เขาได้มีความคุ้นชินกับลูกฟุตบอลก่อน อาจจะรับส่งต่อกันประมาณสักคนละสี่ห้าเที่ยวแล้วค่อยหยุดโคชชิ่งเขาก็ได้ ค่อยบอกเขาว่าที่เขาทำเนี่ยมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ผมยกตัวอย่างว่าในการรับส่งนะครับ เช่น นะครับ เช่นการยืนของหมายเลขหนึ่งนะครับ ถ้ายืนอย่างเงี้ยดีไหมโดยหันหน้าไปที่หมายเลขแปด หมายเลขหนึ่งยืนดีไหมนะครับ ในขณะที่หมายเลขสอง ยืนจะรอรับบอลจากหมายเลขหนึ่งเนี่ยยืนแบบนี้ดีไหมหันหน้าเข้าไปที่สนามดีไหม เป็นยังไงเราก็บอกเหตุผลเด็กๆไปเช่นหมายเลขหนึ่งถ้าคุณยืนหันหน้าไปหาหมายเลขแปดเลยคุณจะเห็นอะไรบ้าง นะครับคุณก็จะเห็นหมายเลขแปดอยู่คนเดียวคุณจะไม่เห็นผู้เล่นคนอื่นนะครับอันนี้เราก็บอกบอกเหตุผลให้ให้เขาไปให้เด็กๆเขาได้คิด ว่าเขาจะยืนยังไงดีเขาถึงจะได้เปรียบในการเล่นนะครับส่วนหมายเลขสองถ้าคุณยืนอย่างนี้คุณจะเห็นอะไรบ้างนะครับเขาก็จะเห็นทั้งซ้ายและขวา เห็นทั้งหมดของสนามนะเขาก็จะเห็นหมายเลขหนึ่งเขาก็จะเห็นหมายเลขเจ็ดเขาก็จะเห็นหมายเลขสี่หมายเลขห้าเขาก็จะเห็นทั้งหมด อย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆเพิ่มเติมให้เด็กๆไปว่าการยืนรับบอลถ้าจะยืนให้ได้เปรียบนั้นควรยืนอย่างไรนะครับ ค่อยๆใส่ detail ไปนะครับในขณะเดียวกันหมายเลขสี่หมายเลขห้าที่ยืนรอรับก็ควรจะยืนเช่นเดียวกันกับหมายเลขสองนะครับอันนี้ก็เป็น detail ใส่เข้าไปนะครับทีนี้เราไปดู ตัว main concept หรือว่าการเล่นฟุตบอล ทุกๆคน ผมว่าใน main concept เนี่ยทุกคนในการเล่นฟุตบอลต้องมีนะเช่นเลย concept ข้อแรกเลยผมบอกได้เลยว่าต้องเป็น awareness นะนักฟุตบอลทุกคนถ้าคุณไม่มี awareness ในการเล่นบอลเนี่ยผมว่าเราคุณเล่นบอลไม่ได้ แน่นอน awareness เนี่ยใน awareness เนี่ยมันอาจจะประกอบไปด้วยคำว่า เอ่อการตื่นตัว นะครับการตื่นตัวเอ่อการ footwork แล้วยังมีการอะไรอาจจะมีการ read เกมหรือว่ามีการอ่านเกม อาจจะมีการ anticipate หรือว่าการคาดการณ์เนี่ยในตัว awareness เนี่ยมันอาจจะรวมไอ้คำพวกนี้อยู่ในตัวทั้งหมดเลย นะครับในส่วนที่สองที่ผมให้ความสำคัญก็คือการ scanning นะครับ scanning ดูหมายเลขหนึ่ง กับหมายเลขสองในภาพกราฟิกนั้นถ้าเรามีการ scanning เนี่ยเด็กๆเขาก็ เขาเรียกอะไรฮะจะได้เห็นทั้งคนที่มีบอลเพื่อนที่มีบอลนะจะได้เห็นทั้งคู่ต่อสู้ที่ไม่มีบอลจะได้เห็นทั้งพื้นที่ นะครับเขาก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่า ต่อไปเขาก็จะมีในการข้อที่สามก็คือ perception เขาก็จะรับรู้ รอบๆตัวเขาเองว่าตัวเขาเองนั้น เอ่อมีข้อมีข้อมูลอะไรเปรียบเปรียบอยู่ ข้างตัวเขามั่งหมายความว่าเขาก็จะได้ข้อมูลเก็บมาอ่ะตัวที่สี่ก็คือ Data เมื่อเขามองแล้ว เขา perception แล้วเขาก็จะได้ Data มาเก็บไว้ที่ตัวเขานะเก็บไว้ในวิธีคิดของเขา นะครับส่วนที่ห้าก็คือ decision making เมื่อเขาได้ Data มาแล้วเขาก็จะเอามาประกอบการเล่นการตัดสินใจในการเล่นที่ถูกต้องและแม่นยำนะครับอันนี้ก็เป็นเอ่อ main concept นะครับส่วนเอ่อ coaching point นะครับ coaching point เนี่ยการ เทคนิค passing นะครับ Coaching Point มันมีอะไรบ้าง ในการที่เด็กๆเขาส่งบอลส่งบอลรับบอลส่งบอลไปเรื่อยๆ ในรอบๆตัวสนามเนี่ยมันมี Coaching Point ของเทคนิค passing อะไรบ้าง ทีนี้เราไปดูข้อหนึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องของ weight weight ก็คือของน้ำหนักในการส่ง น้ำหนักในการส่งเป็นอย่างไร เช่นเด็กๆอาจจะส่งเบาไปไหมแรงเกินไปไหมหรือว่าน้ำหนักมันไม่พอดีไหมอะไรเงี้ยเราควรให้เอ่อ coaching point เข้าไปว่าน้ำหนักในการส่งมันต้องพอดีนะครับ ไม่ค่อยจนเกินไปไม่แรงจนเกินไปนะครับ แล้วก็ต่อมาทิศทางนะครับ direction ทิศทางนั้นก็จำเป็นนะครับ จะส่งยังไงให้แม่นยำถ้าทิศทางคุณไม่ดี ถ้าทิศทางไม่ดีมันสืบเนื่องมาจากอะไร อาจจะคุณอาจจะวางเท้าไม่ดี อาจจะเตะไม่ตรงข้างเท้าด้านในอะไรก็แล้วแต่พวกนี้เราเป็นโค้ชเราก็ต้องสังเกตให้เห็นว่าเด็กที่เตะไปลูกบอลนั้นไม่ตรงมันเกิดจากสาเหตุอะไร เราก็ต้องบอกสาเหตุให้เด็กๆเขาได้มีไอเดียในความคิดในการเตะฟุตบอลได้ว่าเออคุณจะเตะยังไงให้บอลนั้นเพื่อนนั้นเล่นง่าย เพื่อนนั้นรับได้นะครับ ต่อไปเอ่อ coaching point ข้อที่สามก็คือ on the ground หมายความว่าการส่งฟุตบอลถ้าจะให้เพื่อนเล่นง่ายแน่นอนก็ต้องไปเลียดไปบนพื้นนะครับ ถ้าลูกกระดอนลูกโด่งเมื่อไหร่แน่นอนเพื่อนก็อาจจะเสียจังหวะในการ control ฟุตบอลอาจจะหนึ่งจังหวะสองจังหวะหรือสามจังหวะอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดเราส่งลูกเลียดบนพื้นไปเพื่อนอาจจะเล่นจังหวะเดียวเลยก็ได้ มันก็อาจจะทำให้เกมนั้นเร็วขึ้นนะครับ ต่อไป coaching point ข้อที่สี่ในเรื่องของ speed บอล speed บอลหรือความเร็วของลูกบอลนั้น ในการส่งให้เพื่อนนั้นก็ก็เป็นองค์ประกอบอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้การส่งบอลนั้นมีประสิทธิภาพมีคุณภาพนะครับ ในการใช้ speed บอลที่มันมีความเร็วอย่างพอดีนะครับ ต่อไปข้อที่ห้าในเรื่องของ strong strong off pass strong off pass ก็คือการส่งฟุตบอลอย่างแข็งแรงหรือว่าการส่งแบบเอ่อแข็งแกร่งในในการถ้าพูดถึงง่าย ๆ คือการเกร็งข้อเท้า แล้วก็เอ่อเอ่อเตะไปที่ลูกบอลกลางบอลโดยโดยเกร็งข้อเท้าแล้วเหวี่ยง follow through ไปข้างหน้าเขาเรียกว่าเป็นแบบเนี้ยเขาเรียกก็คือ strong off pass นะครับ ต่อไปในข้อที่หกนะครับ advantage passing ก็คือคุณจะส่งฟุตบอลยังไงให้ได้เปรียบนะ อาจจะส่งที่เท้าเพื่อนถนัดเท้าขวา อาจจะส่งที่เท้าขวานะเพื่อนถนัดใช้เท้าขวาไหมนะครับ หรืออาจจะส่งไปที่พื้นที่ไหมเมื่ออาจจะถูกคู่ต่อสู้ประกบ ให้เพื่อนนั้นวิ่งไปรับที่พื้นที่นะก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆ ว่าจะส่งที่เท้าดีหรือว่าจะส่งที่พื้นที่ดีนะครับ ต่อไปสุดท้ายก็คือข้อที่ เจ็ด ก็คือ quality passing ก็คือหมายความว่าคุณต้องมีคุณภาพในการส่งเอ่อ coaching point ที่กล่าวมาทั้งหมด ถ้าคุณได้ทั้ง หก ข้อ แน่นอนข้อที่ เจ็ด คุณภาพของการส่งมันมีเกิดขึ้นมาแน่นอนนะการรับส่งกันอย่างนี้ ถ้าเกิดเราทำบ่อยๆ เด็กๆ ก็จะเกิดความชำนาญในการรับส่ง และก็การเคลื่อนที่ต่างๆ ก็ทำให้เขาเอ่อมีความเขาเรียกอะไรฮะเอ่อมีความสมดุลในการรับส่งกันมากขึ้นนะครับ ทีนี้เราไปดู Coaching Point ในการเทคนิคของ Receive Control Ball มีอะไรบ้างนะครับ อาจจะต้องหนึ่งเลย อาจจะต้องมีเรื่องของ timing timing ในที่นี้ผมอาจจะรวมถึงการ movement ด้วย timing ในการ movement ในการเคลื่อนที่มารับบอลจากคนส่ง คุณอาจจะหา timing เคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาหา timing รับส่งนะครับ อาจจะใช้ body language ด้วยก็ได้ อาจจะต้องใช้สัญญาณมือบอกเพื่อน อาจจะต้องมีการสื่อสารเพิ่ม อาจจะต้องใช้เอ่อ communicate เรียกชื่อเพื่อนว่าว่าจะส่งที่เท้าไหนดีโดยการใช้มือบอกอะไรอย่างเงี้ย ผมว่า timing มีส่วนสำคัญในการรับบอลนะครับ ต่อไป coaching point ต่อไปก็คือเอ่อ body stance body stance ก็คือท่าทางการยืนรับบอลนั้น คนยืนรับบอลนั้นท่าทางการยืนถ้าถ้ามีท่าทางที่ที่ดีที่ถูกต้องเนี่ยทำให้การยืนรับบอลนั้น อาจจะเล่นบอลง่าย อาจจะ control พลิกไปแล้วเล่นต่อได้เลย ก็ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ ข้อต่อมาก็คือ body position body position นั้น การยืนในตำแหน่งรับบอลนั้นจะยืนยังไงให้ได้เปรียบ อาจจะยืนระหว่างคู่ต่อสู้ หรืออาจจะยืนให้มันสูงมาคู่ต่อสู้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆ ถ้าคู่ต่อสู้นั้นยืนต่ำเราอาจจะดึงดึงขึ้นมายืนสูง เพื่อส่งบอลมาแล้วอาจจะเอาชนะคู่ต่อสู้ที่ยืนอยู่ต่ำได้เลย แล้วก็สามารถพลิกบอลหรือ turn บอลไปได้เลย ก็คือการยืนแบบ Open Body หรือเปิดลำตัวนั่นเองนะครับ ต่อไปก็คือเอ่อข้อสี่ก็คือ select technique ก็คือหมายความว่าเลือกใช้เทคนิค หรือเลือกใช้ skill ในการรับบอลอาจจะรับบอลด้วยข้างเท้าด้านใน อาจจะรับบอลด้วยลูกไขว้อาจจะรับบอลด้วยลูกดึง ลูกคึง อาจจะรับบอลด้วยหลังเท้า อาจจะด้วยดึงดูดลงมาอะไรแล้วแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับ situation situation ก็คือสถานการณ์ของฟุตบอลนั้นที่มันจะเกิดขึ้นในสนามว่าลูกฟุตบอลบางครั้งมันมันมันอาจจะไม่มาลูกเลียดเสมอไป เราอาจจะคาดการณ์ว่ามันมาลูกเลียด แต่ว่าอาจบางครั้งเพื่อนอาจจะส่งกระเด้งกระดอนมา เพื่อนอาจจะส่งลูกโด่งมา เพราะนั้นการตัดสินใจเลือกใช้เทคนิคนั้นก็มีส่วนสำคัญ เพราะว่ามันเป็นการตัดสินใจแค่เสี้ยววินาทีที่จะเลือกเทคนิคอะไรเอาออกมาใช้ในขณะนั้นนะครับ ต่อไปข้อที่ ห้า ก็คือ receive the ball เอ่อ gently ก็หมายความว่าเอ่อรับบอลแบบนุ่มนวลก็คืออ่อนช้อยนุ่มนวลก็คือการเล่นฟุตบอลที่สวยงามเอ่อบางคนอาจจะตัวแข็งกระด้างจับบอลแข็งโป๊กกระเด้งบอลกระเด้งไปกระเด้งมาคืออาจจะเอาเอาเท้าไปสัมผัสบอลแบบกระแทกบอลแล้วบอลกระเด้งไปข้างหน้าอะไรเงี้ยก็คือเอ่อการที่จะเล่นฟุตบอลให้อ่อนช้อยเนี่ยคุณก็อาจจะต้องมีการเล่นที่ผสมผสานท่าทางที่มันอ่อนช้อยนุ่มนวลนะครับ เท้าสัมผัสบอลแบบนุ่มนวลนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะต่อไปในข้อที่ หก นะครับ สุดท้ายก็คือคุณจะต้อง first touch forward หมายความว่าคุณจะต้องรับบอลแล้วก็ต้องพลิกบอลไปด้านหน้าเสมอ เมื่อมีโอกาสเล่นเอาบอลไปด้านหน้านะครับ แต่ฟุตบอลแต่ฟุตบอลบางครั้งอาจจะ first touch แล้วมันอาจจะเอาไปข้างหน้ามันไม่ได้ มันอาจจะพลิกออกข้าง มันอาจจะพลิกออกซ้ายออกขวา หรือมันต้องอาจจะจับแล้วกลับหลังมา มันก็เป็นไปได้ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์อีกแล้วฮะ ฟุตบอลไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเอ่อเอ่อจับแล้วต้องไปข้างหน้า บางครั้งสถานการณ์มันไม่เอื้ออำนวย ถ้าจับไปข้างหน้าแล้วถูกแย่งเอ่อคุณก็อาจจะต้องไม่จับแล้ว turn ไปข้างหน้า คุณก็ต้องอาจจะอาจจะจับแล้วพลิกกลับมาทางด้านหลัง หรืออาจจะจับแล้วพลิกไปทางซ้ายหรือไปทางขวาให้หลบหลีกคู่ต่อสู้ไปได้ อันนั้นก็เป็นจุดประสงค์หรือเป้าหมายในการเอ่อ receive control บอลจะเอาบอลไปยังไงให้เล่นง่าย จะเอาบอลไปยังไงให้หนีคู่ต่อสู้ได้ อันนี้ต่างหากแหละที่ที่คนเล่นฟุตบอลแล้วเข้าใจมันทำมัน ปฏิบัติมันในสนามแล้วเกิดประสิทธิภาพในการเล่นสูงสุดนะครับ อันนี้ผมก็ยกตัวอย่างในวันนี้เป็นการฝึก passing and receive control ให้พวกเราได้เห็นว่าการฝึกแบบนี้ถ้าเรามีมีหลักการมี main concept มี coaching point ในการรับส่ง ผมว่าเด็กๆได้เรียนรู้พวกนี้เนี่ย แล้วเราค่อยๆใส่ให้เขาเนี่ยเด็กๆบ้านเรามีการพัฒนาขึ้นอย่างแน่นอนครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ ว่าเป็นการรับส่งฟุตบอลนะใครอยากมาดูคลิปย้อนหลังได้ก็ติดตามได้ทางช่อง YouTube นะครับโค้ชบี้ไฮเทคนะครับ ขอบคุณมากครับ